ครับวันนี้เป็นวันสุดท้ายของ งาน ปิดทองฝังลูกนิมิตครับ ตัดลูกนิมิตของชาวก่อการบุญแล้วก็ชาว วัดเขาขี้เหล็กนะครับ วันที่สิบ พฤษภาคม สองห้าหกเจ็ด นี่เป็นลูกนิมิตที่พวกเราชาวก่อการบุญจะ มาตัดครับ
ก็ พระราชทานโดยทางพ่อพระประชาชน
โบมาโบไม่ต้องถ่ายโบมานั่งบ้าง
ได้ ร่วมใจ
เดี๋ยวเอากล้องเอากล้องพระอาจารย์ถ่าย
จัดพิธีที่ว่าการเจริญพระพุทธวันนี้เป็นวันสุดท้าย
เอาเรื่องเรื่อง
อ่านมัสการครับวันนี้เป็น
สุดท้ายเป็นวันสุดท้ายที่
วันพิธีใหญ่แล้วโบสถ์เสร็จแล้วพระประธานเสร็จแล้วเหลือแต่
จะได้ มีพิธีการ
ตัดลูกนิมิตใช่ไหมครับวันนี้
วันนี้ผูกสีมา
ถวายลูกนิมิตผูกพัทธ
อ่า
เขาเรียกว่า
สีมา ในเวลา สิบสี่นาฬิกา
ภาษาชาวบ้านพูดว่าผูกผูก
สิบห้านาฬิกาเป็นต้นไป
ผูกสีมาตัดลูก
สีมา
และก็ได้
นิมิต
ผูกแล้วก็จะเป็นพัทธสีมา
เจริญพรนะ
อ๋อ
ทางวัด
แต่ว่าภาษาพระเรียกว่า
เขาขี้เหล็กโดยพระเดชพระคุณก็ได้
สมมุติสีมา
สมอ๋อ
สวดสมมุติสีมาก็คือ
เมตตาให้นิมนต์
อืม
ประกาศให้สงฆ์ได้รับรู้ว่า
พระ เถรานุเถระเจ้าคณะพระ
พื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่
อธิการ
ที่สงฆ์กำหนดเป็นเขตสีมา
ได้ เดินทางมา
อืม
สีมาแปลว่าแดน
สามเณรมานั่งนี่ก่อน
อืม
แดนที่จะจะ
สามเณรมานั่งนี่ก่อน
กำหนดสังฆกรรม
อืม
ก็จะไปทำนอกแดนไม่ได้
ตอนนี้ก็มีพระเถรานุเถระ
เมื่อสงฆ์กำหนดตรงนี้
ได้เดินทางมา
ต่อไปจะบวชพระก็ต้องบวชในแดนในเขตนี้
ถึง สถานที่
อืมนี่เรา
ประกอบพิธี
หลวงพ่อ อยู่มาตั้งแต่
ในส่วนของการเจริญพระพุทธ
ยังไม่มีอะไรเลย
ยังยัง
จนถึงวันนี้เป็นไงบ้างครับ
มนต์
ยัง
อันนั้น
ชื่นใจ
ถึงวันนี้เป็นไงบ้างครับ
ก็ ปิติเนาะปิติ
เดี๋ยวโยมช่วยจะเพิ่งกลับนะ
ร่วมกับคณะก่อการบุญ
โยมช่วยจะเพิ่งกลับนะ
โดยมีท่านสุประวัติปัทมสูตรแล้วก็เป็นหัวหน้าคณะก่อการบุญ
ในระหว่างที่รอ
มามาร่วม
การดำเนินพิธีการ
ช่วยกัน สร้าง พระอุโบสถ
การ เจริญพระพุทธมนต์เจริญพระเกียรติ
หลังนี้ ให้เป็นสถานที่ที่มั่นคงของวัดนี้
นะ ญาติโยมที่
อืม
เดินทางขึ้นมา
แล้วก็เคยคุยกับคุณสุประวัติว่าถ้าอยากอายุยืน
บำเพ็ญกุศล
ต้องสร้างโบสถ์
นะก็
อ
ทยอยทยอยืเดินทางขึ้น
ม
เพราะว่า
มาเพราะว่าในช่วง
โบสถ์ เป็นสัญลักษณ์ของความ
นี้
มั่นคง
นะในช่วง
อืม
ของวัดนั้นๆหรือพระพุทธ
นี้ช่วงเช้า ก็บรรยากาศ
ทุกวัดทุกวัดควรจะต้องมีโบสถ์ถูก
บรรยากาศ
ก็
ไหมฮะ
ก็ถือว่าไม่
ก็ก็
ควรจะ
ไม่มีไม่มีก็ถือว่าไม่มั่นคงไง
ร้อนมากนะ มีการ
อ๋อ
ไม่มีก็ได้คือคณะสงฆ์สมมติเป็นเขตสีมา
อืม
แต่ว่ามันไม่มีอุโบสถมันก็อาจจะเคลื่อนไปอาจจะต้องกำหนดกันบ่อยๆต้องสมมติสีมากันบ่อย
สร้างโบสถ์จะอายุยืน
ๆใช่
เพราะมั่นคง
เพราะว่ามันเป็นการสืบทอดพระพุทธศาสนาไง
ลูกพระอาจารย์ไม่ชวนพีทบวชประเดิมเลย ชวนบวชเลย
ชวนทุกคน ชวนมาแล้วชวนทุกคนชวนสุประวัติคนแรก แล้วก็หลายๆคนในคณะก่อการบุญแล้วก็ผู้ที่มาร่วมอุปถัมภ์เนี่ย ชวนมาบวชวันนี้พรุ่งนี้เนี่ยชวนมาบวช
พรุ่งนี้มีสามสามนาคใช่ไหม
พรุ่งนี้มีเห็นว่าเดิมห้านาคอาจจะติดขัดอะไรหลายๆอย่างไม่รู้ว่า ยังครบห้านาคอยู่ไหม
อ๋อครับผม
ขอเจริญพรอนุโมทนาคณะก่อการบุญนะ
สาธุครับ โอ้เณรน้อยน่ารักมากเลย
ในช่วงเช้าที่ผ่านมาก็คือถึงเก้านั้นจะเปิดโอกาสให้ญาติโยมนำรถขึ้นมาแต่ว่า
ทำไมถึงมี
ผ้าป่าลอยฟ้าที่ทำให้เป็นขวางทางเดิน ก็เพื่อให้โยมได้เดินผ่านโยมเดินผ่านเป็นบุญกายได้มองเห็นเป็นบุญตาถ้าได้ต่อด้วยมือตัวเองก็เป็นบุญใจของคณะญาติโยมนะครับเพราะฉะนั้น จึงให้พี่น้องได้มาผ่านพระป่าลอยฟ้าก็เรียกว่ามาสะดุดบุญตรงนี้เลย นะได้มีแบงค์บารมีผ่านศีรษะของเราในช่วงเช้าๆเนี่ยดีเหลือเกิน นะ จึงมีการโยงผ้าป่าลอยฟ้านะให้โยมได้ร่วมบุญนะต่อแบงค์ต่อบุญต่อโชคต่อลาภต่อวาสนาต่อบารมีต่อหน้าที่การงาน นะ ต่อกันตรงนี้ ครับอันนี้จากสองคอนจากเตาปูน นะเออพี่น้องสองคอนพี่น้องเตาปูนนะ มาร่วมถวายความจงรักภักดีในการเจริญพระพุทธมนต์เฉลิมพระเกียรติถวายเป็นพระราชกุศลแด่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว นะวันนี้ นะ แล้วก็มีตำบลบ้านท่า
อิมานิ สังฆทานิ
อ๋อ
สัปปะริวารานิ
เอาใครมาก่อน
ปฏิคหาตุ
นะ
อัมหากัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ
นี่วัดเขาแก้วเดี๋ยวประมาณปี
รับผ่อนเนาะ
หกเก้านี่ก็จะปิดทองลูกนิมิต
เป็นไงเก้าเก้าวันที่ผ่านมาเป็นไงบ้างอยู่ทั้งเก้าวันไหม
อยู่ทั้งเก้าวัน
เป็นไงบ้างเก้าวันนี้
คนเยอะค่ะ
ด้วย
แล้วอีกแล้วอีก
ท่านบอกไม่อยาก
ไม่เหนื่อยเหนื่อยไหมเหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อยค่ะ
ร้อนไหมร้อนไหม
ร้อนอยู่บ้างบางครั้ง
แต่ก็ได้บุญนะอ่าอันนี้อยู่เก้าวันนะครับ
ได้ ค่ะ
ยาวก็จะต่อ
อยู่เก้าวันเลยป่ะ อยู่ถึงกี่โมง
ท่านกำนันตำบล
ปกติกี่โมง
เชิญคร
ปกติอยู่ถึงกี่โมง
ับสวัสดีครับ
ปกติมาแต่ตอนกลางคืนค่ะ
กำนันธวัชชัยทองดี
อ๋อเหรออ๋อนี่มาเรื่องมาเช้า กลางคืนกลางวันกลางคืนอันไหนเยอะกัน
ราชการกำนันห้าผม
กลางคืนค่ะ
กลางคืนก็เยอะกว่า
บ้านเขาจะมาตอนกลางคืนกัน
สบายสบาย
นี่คือที่ถวายสังฆทาน
พี่สุเมธบอกสบายสบาย เออไม่ใช่ว่า ทานข้าวต้มในครัวกันนะครับหรือจะบันทึกภาพ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่าชื่ออะไรครับ
ส่งฤทธิ์วรรดาคุณครับ
เป็นหัวหน้าทีม
ใช่ครับ
ใช่ไหมปฏิบัติการมาตั้งแต่วันที่หนึ่งใช่ไหม
วันที่หนึ่งครับ
เป็นไงบ้างเก้าวันที่ผ่านมา
ก็พอสมควรครับคนเยอะ แต่ว่าการจราจรก็อาจจะติดขัดเป็นบางช่วง
อืม
แต่ตอนนี้ก็เราก็ปฏิบัติคือลูกทีมทำงานดีครับ
อืม
ก็เลยทำการจราจรก็ไหลลื่นดีครับ
ก็ต้องขอขออนุญาตบางท่านที่ไม่สามารถเอารถขึ้นมาได้
ได้หลวงพ่อรวยเลยครับ
ใช่ครับ
ใช่ไหม
จะเอา
ใช่ครับ
เพราะเพราะที่ที่นี่พื้นที่น้อยมากใช่ไหมครับ
แบบมีสายสร้อยหรือจะเอาแบบ
ครับพื้นที่น้อยครับ
หรือนี่
ยิ่งวันนี้วันสำคัญเลย
ครับ
นี่หลวงพ่อรวย
วันนี้ก็คงจะ
ปีหกศูนย์
มีหลาย ๆ ท่านก็อาจจะผิดหวังเรื่องการขึ้น
เอามี
อ่า
ก็ต้องจอดข้างล่างครับ
ครับอันนี้หลวงพ่อพระพุทธฉาย
แต่เรามีรถรับส่ง
มีรถรับส่งให้ครับสองคันครับ
ใช่ไหมอ่าแล้วพวกเราวันนี้ปฏิบัติหน้าที่กี่กี่นาย
อาส ธุให้คอได้เลยจ้า
วันนี้สิบนายครับช่วงเช้า
นี่รับสองมือ
บริการเต็มที่
ครับบริการเต็มที่ครับ
วัตถุมงคลรับสอง
โอเคขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
มืองวดนี้รวยสิบสองล้าน นะอันนี้ก็มอบให้โยม
ขายกี่วันแล้ว
มาวันแรกครับมา
แล้วก็ท่านใด
เลย
วันแรก
ที่ติดร้อยหนึ่ง
เพิ่งมาวันแรกเลยเหรอ
ครับมาวันแรกมาทุก
จะเอาหลวงพ่อรวยแบบมี
แหม
วันนี่
เป็นกล่องนี้ก็ได้นะครับหรือจะแบบ
อ่านี่มาทุกวันนี่
จ้า
สายสร้อย
ได้ไปได้ไปกี่ล้านกี่ล้านแล้ว
ครับเอ้ย
ได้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 สี่ห้าโมง
<laughs>
บุญหนักบุญหนัก
ส่วนใหญ่คนซื้อส่วนใหญ่คนซื้อเลขอะไร
โอ้โหกำนันติดร้อยหนึ่งบุญหนักสาย
ไอเนี่ยเหรอ
อ่า
สี่เก้า
ขาด
สี่เก้ามามาจากไหนอะ
ต้องเพิ่ม
ไม่ไม่รู้ว่าเขาหากันอ่ะ
เอากรรมการช่วยกันหน่อยเร็ว
เหรอ สี่เก้า
แล้วก็
มามา
แล้วก็หนึ่งเก้า
สี่เก้าหนึ่งเก้าอ๋
เออเออเออกรรมการเก็บสายพี่เมธเดี๋ยวใจเย็น
อ ซึ่งน่าจะเกลี้ยงแผงแล้วนะ
ฮะ
อ้วนหนีไปไหนล่ะ
น่าน่าจะไม่เหลือนะสี่เก้าหนึ่งเก้าเนี่ย
เออไปปลดสายลงไปดู
จ้ะ
หมดแล้ว
สาย
โอ้โห
แสดงว่าสลิงข้างบนขาด
สี่เก้าหนึ่งเก้าครับถ้าถูกเนี่ยเอามาทำบุญกัน
เออเดี๋ยวใจเย็นค่อยๆ
นี่ดีกว่านี่คนนี้ไม่คุยไม่ได้เลยทีมนี้ทีมแม่ครัวนะเก้าวันเก้าวันเต็มๆแล้ววันนี้วันที่สิบ
สิบเอ็ดสิบสองนู่นแหละเจ็บถ้วยเจ็บจาน
สิบสองวันแล้วเหรอ โอ้มามาตั้งแต่ไม่
มาตอนตอนคืนยี่แปดยี่แปดนู่นน่ะ
มาตั้งแต่ก่อน ก่อนทำงานอีกใช่ไหม
ใช่นี่นี่
เออนี่นี่นี่ กับข้าวอร่อยมากครับ
เออ
เฉลี่ยแล้วเนี่ย
เออ
มื้อมื้อทำกินได้กี่คน คนเยอะมากไหมยิ่งกลางคืนนี่เยอะไหม
ก็คือก็
พอไหม
ไม่เยอะเท่าไหร่หรอกเพราะว่าเขาขึ้นมาสองโมงห้าโมงเย็นเขาก็ลงไปแล้วอยู่หลักๆแค่สี่ห้าคนอยู่หลักๆแค่สี่ห้าคนเอง
อ๋อ อืมแต่กลางวันนี้เต็มที่
เต็มที่เต็มที่
วันนี้มีอะไรวันนี้มีอะไรที่กลางวันนี้มีอะไรมื้อ
มีมีขนมจีนมีขนมจีนแล้วก็ตอนเย็นก็จะผัดโดยมากก็จะเป็นข้าวกับข้าวนี่แหละขนมจีนเป็นหลักอยู่แล้วล่ะ
เมนูเมนู ขนมจีน แม่ครัวกี่คนอยู่มาเนี้ย
โอ้ยไม่
ฮะมากี่คนวันนี้แม่ครัวกี่คน
เป็นหลัก
ทั้งหมดเลยค่ะ เยอะ
จากไหนจากไหนกัน
ที่บ้านแถวนี้ บริเวณนี้อ่ะ
อ๋อมานี่มาจากไหนครับ
ๆเนี่ยบ้านทางลงเนี่ย
เอาละโอ
หน้าเขาขี้เหล็กเนี่ย
้สาธุสาธุ
มาทำบุญตรงนี้ประจำเนี่ยเนี่ยเนี่ยประจำนี่คนหนึ่งนี่
โอ้ นี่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 สาธุเลย
จ้าเป็นแม่ เป็นแม่ครัวประจำวัดเขาขี้เหล็กค่ะ
ดีมากดีมากครับ เดี๋ยวมาดูหน้ามีใครกันบ้างนะครับ นี่ อันนี้อันนี้มืออันนี้นะมือ
นี่คือแม่ครัวใหญ่ค่ะสีสี
แม่ครัวใหญ่แม่ครัวใหญ่อ๋อนี่แม่ครัวใหญ่ของวัดเขาขี้เหล็กใช่ไหม
จ้า
สิบกว่าวันเป็นไงบ้าง
เออก็ยังโอเคอยู่
ฮะอากาศร้อนอย่างเดียวนะ
ร้อนมากร้อนแทบจะทนไม่ไหวแต่ก็สู้
อ่า ขอบคุณครับ
ค่ะ
นี่อันนี้มือโอ้ยนี่นี่นี่คนนี้นี่เองที่อร่อยอร่อย อันนี้ก็เหมือนแม่ครัวเขาขี้เหล็กเหมือนกันอยู่แถวนี้เหมือนกัน นะครับนี่นี่คนนี่กำลังยำโอ้โหเย็น วันนี้อะไรเอ่ยอะไรเอ่ย
ผัดไทยค่ะวันนี้ผัดไทย
ตอนเที่ยงนะ
มาม่า
อ่า
แล้วก็มีผัด
ผัดไทยผัดมาม่า
เดี๋ยวฉันผัดเองสามอย่าง
โอ้โหฝีมือเลย
ผัดไทยผัดมาม่าผัด สามอย่าง
ผัดหมี่โอเค ดูมือหั่นกับมือหั่น นี่นี่มือหั่นครับนี่นี่นี่ นี่มือหั่นอีกคนนึงครับนี่ อันนี้มือเด็ดนี่มือเด็ด สวัสดีครับโอ้โห นี่ครับการเตรียมอาหารของที่นี่เป็นแม่ครัวอยู่ที่นี่แถวนี้ป่ะ แถวนี้ใช่ไหมแถวที่เหล็กหมดเลยใช่ไหม
จะเอาอะไรมาแกะ
ฮะ
จะเอาอะไรมาแกะ
เปล่ามาถ่ายมาถ่าย คนนี้สาวน้อยสุดเลยเนี่ยฮะ อายุเท่าไหร่อายุเท่าไหร่ ปีนี้เยอะแล้ว
เจ็ดสิบกว่าเจ็ดสิบเจ็ด
เจ็ดสิบเจ็ดเจ็ดสิบแปดแล้วโอ้โหเห็นไหมยังแข็งแรงอยู่เลยทำบุญเยอะ นี่ครับ อาหารกลางวันของเรานะครับกำลังเตรียมกันอยู่นะครับ นี่ดูหน้าแม่ครัวแต่ละคนที่เรากินอาหารกันทุกวันนะครับนี่นี่นี่ ครับนี่คือบรรดาแม่ครัวเบื้องหลัง เบื้องหลังทีมงานที่ทำให้อิ่มนะครับ ใช่ไหมถ้าไม่มีพวกเรานี่แย่นะ
ก็เรียกว่ากองหนุน
กองหนุนกองหนุนกองบุญกองบุญ
กองหนุนกองบุญ
กองบุญกองบุญนี่ ตรงนี้เป็นอะไรเอ่ย นี่คืออะไรครับ
อันนี้คือนวดค่ะ
มานวดให้ อ๋อ
อันนี้คืออะไรกล้องเหรอ
กล้องกล้องกล้องผมมาถามว่านี่คืออะไร นวดมาจากไหนมาจากไหน
มีนบุรีค่ะ
จากมีนบุรี
ใช่ มานวดได้นะคะ
นวดคอบาไหล เป็นเป็นเครื่องเหรอเป็นหรือเป็น
เป็นเครื่องค่ะเป็นอุปกรณ์เสริมเป็นการนวดนะคะคือแทนแทนคนนวด
อ่า
ว่างๆมานวดได้นะคะ
เป็นไงบ้างครับตอนนี้เขานวดตรงไหนบ้างเครื่องนี้นวดตรงไหนบ้าง
คอนวดคอนวดไหล่เนี่ยตอนเนี้ย
อย่าหลับนะหลับตกเก้าอี้นะ
ไม่หลับหรอก
ได้ไหมได้ไหม
นวดคอบาไหล่นะครับ
ครับครับขอบคุณครับ
อย่าหลับนะฮะหลับตกเก้าอี้นะ
ปรับได้แรงสุดแรงสุดน้ำหนักน้ำหนักอยู่ที่เรา ถ้าเราอยากจะให้มันหมุนไวเราเพิ่ม
อ๋ออ๋อนี่นี่นี่เพิ่ม speed ได้นะครับ อันนี้นวดเอวนวดเอวใช่ไหม นี่นวดเอว เป็นไงบ้างฮะ
ดีดีครับจะได้
ระหว่างเครื่องกับคนชอบอันไหน น่า คนละแบบฮะ
เป็นเครื่องค่ะ
เครื่องมันทำอะไรไม่ได้ไง
เครื่อง
ฮะ
ขัดได้ค่ะ
อ๋อ อ๋อไม่ไม่
ไม่มีเสียง
ไม่มีเสียงไม่บ่นไม่บ่น
เงียบ
ชอบบ่นหรือชอบไม่บ่น
ชอบไม่บ่น
แต่ที่บ้านบ่นไหม
บ่น
ถ้าถ้าอ่าใครดูคลิปนี้ปุ๊บอยากจะ ไปใช้บริการที่ไหน อ่าแล้ว
จะบอกว่าไงอ่ะ เดี๋ยวต้องให้พี่ลองก่อนหนูจะได้แนะนำถูก
เราจะแถวมีนบุรีใช่ไหม
ใช่ใช่
ไปหาเอง
ใช่
ไปหากันเองนะครับ แถวมีนบุรีนะครับไปหากันเองมีนบุรีกว้างมาก
อันนี้ชื่อเพจอะไรคะเนี่ย
ครับ
ทำเพจด้วยไหม
ทำอ่า